ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ พบกันแล้วครับผม เนี่ย ลงมาจากเขาครับ เนี่ย ครับ ลงมาตัดกล้วยครับวันนี้ ตัดกล้วยเถื่อน ตัดกล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อนครับ กล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อนมั่ง กล้วยน้ำว้ามั่งครับ อากาศร้อนช่วงนี้ครับ ต้องหากล้วยหาอะไรให้กินครับ ตัดกล้วยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัดกล้วย ตัดกล้วย ตัดกล้วยให้วัวละครับ ตัดกล้วย นานๆ ก็เปลี่ยนมาตัดหากินกล้วยมั่งครับ กินกล้วย กินกล้วยมั่ง กล้วยเถื่อน กล้วยน้ำว้ามั่ง กล้วยเถื่อนมั่ง รวมๆ กันครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับ เปลี่ยนบรรยากาศ อากาศร้อนช่วงนี้ วัวกินน้ำเยอะครับ ให้กินหยวกรู้สึกว่ามันจะเย็นๆ นิดครับ มันจะเย็นๆ นิด มันจะมีน้ำครับ กินแล้วสดชื่น ช่วงอากาศร้อนๆ บายกันดีนะพี่น้องเพื่อนๆ ครับ ว่าทุกคนบายกันดีนะครับ นะครับ ผมเองก็อันเนี้ยครับ อยู่แบบเนี้ย อยู่แบบเนี้ย เลี้ยงวัวมั่ง ทำนู่นทำนี่ไปตามเรื่องตามราวครับ ครับ ความสุขมันอยู่รอบตัวครับ แต่ว่ามันต้องแลกกับความเหนื่อย เหน็ดเหนื่อย แต่ว่าทำแล้วเรามีความสุขอะครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่วุ่นวายได้กับใครครับ ทำมาหากินตามเรื่องตามราวของเราครับ สังคมวุ่นวายครับ วุ่นวาย วุ่นวาย สังคมปัจจุบันวุ่นวาย วุ่นวาย มีแต่เรื่องราวรบราฆ่าฟันครับ หันมาใช้ชีวิตที่ว่ามันสงบ ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรมาใครกับใครมากมายครับ ถ้าอยู่ในเมืองประกอบอาชีพอะไรต่างๆ มันก็มีคู่แข่งครับ คู่แข่งขันได้มากมาย เลี้ยงวัวมันก็มีคู่แข่งนะครับ แต่ผมไม่ได้แข่งขันกับใครครับ ไม่ได้แข่งขันกับใคร ผมเลี้ยงเพราะผมใจรัก ผมไม่ได้เลี้ยงเพื่อธุรกิจ มันก็ธุรกิจนะครับ ใช่ แต่ว่าผมมองว่าธุรกิจมาทีหลังครับ มันต้องเริ่มจากใจรักก่อน ต้องเริ่มจากความสุขอะครับ ถ้าเราคิดว่าเรามีความสุข เราเลี้ยงเรามีความสุข ก็ถือว่าเราก้าวไปได้ขั้นหนึ่งครับ ไอ้ธุรกิจมันมาทีหลังครับ ตัวนั้นมันจะเป็นผลพลอยได้ครับ ผลพลอยได้ เดี๋ยวมันก็ตามหลังเรามา แต่สิ่งที่เราต้องมีก่อนก็คือ ความรักความชอบในอาชีพครับ ถ้าในเมื่อเรารักเราชอบในอาชีพ เราทำแล้วเราก็มีความสุขครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพที่เราไม่รักไม่ชอบ ทำแล้วมันก็ไม่มีความสุขอะ แม้กระทั่งว่าบางครั้งมันก็เหนื่อย เหนื่อยมั่งครับ เหนื่อยไปมั่ง ท้อไปมั่งครับ แต่ว่านั้นพอหายเหนื่อยก็หายท้อ มันก็ต้องเดินต่อครับ ต้องเดินต่อไปละ ชีวิตมันก็มีเท่านี้ครับ ล้มได้ แต่ว่าต้องยกขึ้นให้เร็วครับ ก็เหมือนผมนะครับ ชีวิตเพื่อนๆ ล้มมาเรื่อยเหมือนกันครับ ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดครับ ลมแรงๆครับลมแรงๆลมเกือบยกขึ้นไม่รอดนะครับ แต่ผมก็ต้องพยายามฝืนใจยกขึ้น แต่อีกนึงผมคือผมลมแล้วผมแคบยกขึ้นนะครับแคบยกขึ้นผมจะไม่นอนนะ ครับขอให้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะเพื่อนนะ ที่ประกอบอาชีพประสบความสำเร็จมั่งไม่ประสบความสำเร็จมั่งก็โอเค ขอให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนละ ให้ทุกคนประกอบอาชีพให้มัน ประสบความสำเร็จดังที่ว่าทุกคนมุ่งหวังนะครับ ผมเองก็ทำมาหลายอย่างแล้วครับทำมาหลายอย่าง แต่ว่า คือพอนั่นแหละมันไม่ใช่ตัวเราครับ เราก็เพิ่งจะค้นพบตัวเราเองครับ เพิ่งจะค้นพบตัวเราเองเหมือนกันว่าที่จริงๆแล้วเราชอบไปเลย เราชอบไปเลยครับ เพราะนั้นนะเพื่อนๆ บางที่คนนะ หาตัวเองไม่เจอครับหาตัวเองไม่เจอพอหาตัวเองไม่เจอโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็ยากครับ ซึ่งบางทีหาเจอแต่ว่ามันหาช้าครับช้าเรามาเจอว่าเราชอบสิ่งไหนเมื่อตอนอายุเรา ค่อนข้างจะเยอะแล้ว แต่ว่าก็ไม่ใช่ครับในเมื่อเราเริ่มทำ ตั้งแต่วันนี้ก็ผมคิดว่ามันไม่มีอาชีพไหนที่สายครับ มันสามารถเริ่มทำได้ตลอดว่าถ้าร่างกายเราพร้อมนะ ร่างกายเราพร้อมสุขภาพเราดี ถึงแม้ว่าอายุเราจะเยอะสักนิดก็ยังได้อยู่ครับยังได้ ถ้าใจเรารักนะมันผมกับผมใจรัก ผมเพิ่งจะมาค้นพบตัวเองเมื่อไม่นานเหมือนกันพี่น้อง เมื่อก่อนก็ ประกอบมาหลายอาชีพแล้วครับเร็วไรแหละเร็วไรถ้าพูดถึงชีวิตนะครับเร็วไรเร็วไร บอกสารภาพไปเพื่อนๆรู้แล้วครับเร็วไร ในช่วงวัยหนุ่มก็ อาจจะทำมาเรียกเกเรไปสักนิดครับ แต่ว่าปัจจุบันอายุมากขึ้น เวลาครับเวลามันจะทำให้เรารู้ หลายๆอย่างเวลาที่ผ่านไป แม้ว่ามันเรียกคืนมาไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ มันเป็นประสบการณ์ทำให้เราสั่งสมมามีทั้งสิ่งดีมั่งไม่ดีมั่งครับก็ปะปนกันไป ครับ ก็ผมมาเพิ่งค้นพบตัวเองเจอเหมือนกันเพื่อนแบบนี้ ครับเมื่อค้นพบตัวเองเจอผมก็อยากจะทำอย่างจริงจัง ทำแบบตั้งใจทำแต่แรงมีครับพอปัจจุบันอายุก็ไม่น้อยแล้ว แต่ก็จะทำนะครับทำรักเพิ่งจะมาเจอ เพิ่งจะมารู้ว่าเรารักและชอบไปอาชีพนั้น วันนี้ก็ ทำทุกวันนะครับทำทุกวัน ทำทุกวัน ก็โอเคนะเพื่อนก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนแล้วครับ ให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในอาชีพครับ ครับมีครอบครัวที่อบอุ่น มีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม โอเคแล้วเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ